สวัสดีค่ะทุกทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินโซนชิดติดถนนลาดยางนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตแปลง P สิบห้า ถึง P ยี่สิบ นะคะ ที่เราเพิ่งเปิดขายล่าสุดนะคะ อยู่ชิดติดถนนลาดยางแบบนี้เลยค่ะ ที่ดินคลอง ยี่สิบสอง เฟส สอง องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ โซนนี้นะคะเราจะแบ่งเป็นแปลงละ หนึ่ง ไร่หรือ สี่ร้อย ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ สามพัน บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ตอนนี้นะคะแปลง P สิบเก้า เราขายไปแล้วนะคะ ก็จะว่างแปลง P สิบแปด ค่ะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ ดาว ห้าหมื่น บาทก็เข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้แล้วนะคะ ดูด้านหลังของตุ๊กนะคะ เห็นไหมคะ โซนด้านในนั้นร้อยกว่าไร่นะคะ เราขายหมดแล้วนะคะ และคุณลูกค้าก็เข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ด้านในนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังมีแปลงว่างก็คือโซนด้านชิดติดถนนลาดยางโซนนี้เลยค่ะ แปลงละหนึ่งไร่ท่านใดสนใจติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด เท่านั้นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะ หากสนใจนัดชมที่ดินซื้อที่ดินติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ